สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TheTwo Channel นะครับ เกิดอะไรขึ้นที่สนาม รีนเอเนอจี้สตาดิโอน นะครับ ในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ กลุ่ม E นะครับ ระหว่างทีมชาติเบลเยียมนะครับ พบกับทีมชาติโรมาเนีย นี่เป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมอยากดูมากๆนะครับ ว่าโรมาเนียเมื่อมาพบกับเบลเยียมในวันที่พวกเขาต้องการแต้มนะครับ ต้องการ สาม คะแนนจะเล่นยังไง วันนี้นะครับเเบลเยียมเปลี่ยนเกมนะครับ โดยการที่ drop ตัวของทอสซาออกไปนะครับ แล้วส่งทางด้านของลุคบากิโอลงมา ลุคบากิโอลงมาเล่นเป็นปีกขวานะครับ แล้วก็เอาตัวของเจอร์เมโดกูไปเล่นเป็นปีกซ้าย สตาร์ตตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ มิดฟิลด์ตัวรุกเป็นเควินเดอบอยและแมตช์นี้แหละครับ ผมว่าเควินเดอบอยสุดจริงๆ แล้ววันนี้ตรงกลางนั้นใส่เตอร์มันส์ลงมาเล่นตั้งแต่ต้นเกมนะครับ แล้วก็มันทำให้มิติในเกมของเบลเยียมดีขึ้นจริงๆนะครับ ในการเล่นเพื่อที่จะต้องการคะแนน เกมรุกเร็วตบโจมตีเร็วมันทำให้แนวรับของโรมาเนียเนี่ยที่เคยแข็งแกร่งเนี่ยผมว่าก็ถูกความรวดเร็วอะครับฉีกเกมรับออกไป เริ่มเกมมาแค่นาทีนาทีครึ่งเท่านั้นเองนะครับ ก็เป็นเตอร์มันนะครับที่ยิงเข้าไปหน้ากรอบเขตโทษสวยงามมาก จังหวะนี้มันเป็นเริ่มมาจากจังหวะของเตอร์มันเนี่ยไปกวาดเอาบอลมาจากตรงกลางสนามได้นะครับ แล้วก็ส่งไปให้กับลูกากู ลูกากูเนี่ยก็ดึงบอลไว้กับตัวนิดนึงนะครับ ก่อนจะออกไปทางด้านซ้ายให้กับเจอร์มี่โดกู โดกูโยกนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะคืนกลับมาให้กับตัวของลูกากู ลูกากูเนี่ยก็ ตั้งบอลนะครับ ตั้งบอลให้กับเตอร์มันส์ที่ขึ้นมาเติมตรงกลางนั่นแหละครับ แล้วก็ยิงเข้าไป ยิงดีมากนะครับ ผู้รักษาประตูของโรมาเนียก็ถูกบังด้วยนะ ก็พุ่งไม่ทันนะครับ บอลพุ่งเข้าเสียบสวยงามมากนะครับ บอลแรง แล้ววิถีทางบอลมันพุ่งได้ดีนะครับ พุ่งเรียดมากว่าจะเห็นอีกทีเนี่ย ผู้รักษาประตูของโรมาเนียก็ล้มไม่ทันแล้วนะครับ นำ หนึ่งศูนย์ นำเร็วเลยนะครับ ตั้งแต่ช่วง สอง นาทีแรกของเกมนี้ ผมรู้สึกว่าเอ่อวันนี้เบลเยียมทำได้ดีนะครับ ทำได้ดีในในเกมรุกนะ แล้ววันนี้ทุกคนมุ่งมั่นมากนะครับสำหรับนักเตะของเบลเยียม เกมมันดูดีมากนะครับ เกมของ เบลเยียมวันนี้ผมต้องชมแบ็คทั้งสองฝั่งด้วยนะ คาสซันเย่นะครับ แบ็คขวานะครับ แล้วก็แบ็คซ้ายเป็นเตียเต้ ผมว่าสองคนนี้พอมาจับคู่กันนะครับ เล่นเล่นปีกแล้วขึ้นไปเติมเกมอ่ะ ผมว่าช่วยเกมรุกของเบลเยียมได้ดี คาสซันเย่ขึ้นไปเติมเกมรุกบาคิโอผู้รุกบาคิโอวันนี้ แม่ น่าเสียดาย ผมว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่วันนี้ของเบลเยียมน่าจะทำประตูได้ โอกาสมีมากพอสมควรนะครับสำหรับตัวของรุกบากิโอ แต่ว่าสุดท้ายแล้วครับ ประตูมันไม่เกิดขึ้น จังหวะที่เขาได้ยิงจังๆเลยนะในช่วงของครึ่งแรกอ่ะ มันน่าเป็นประตูจริงๆนะครับ จังหวะนั้นเดอะบอยทำมาสวยมากนะครับ ตรงกลางสนามเดอะบอยนั้นลากมา หลบผู้เล่นของโรมาเนียมาประมาณสักสามคนก่อนที่จะบรรจงแบบโอ้โหถวายพานมาทางขวาให้กับตัวของ รุกบากิโอ รุกบากิโอก็โยกตัดจนกระทั่งมันเกิดช่องว่างให้เขายิง แต่ผมว่าการยิงของเขาอ่ะมันมันไม่ได้หนีตัวผู้รักษาประตูโรมาเนียขนาดนั้นก็เลยเซฟติดเซฟไป ถ้าเลือกยิงหักข้อแล้วตบเข้าไปที่เสาแรกอ่ะผมว่าโอกาสจะได้ประตูสูงมาก นั่นแหละครับ มันก็เลยน่าเสียดายเหมือนกันสำหรับวันนี้ครับสำหรับตัวของรุกบากิโอถามว่าแย่ไหมผมว่าไม่ได้แย่ ความเร็วความคล่อง แล้วก็จังหวะการเล่นของเขามันทำได้ดีขาดอยู่แค่เรื่องของประตู และก็จังหวะของการตัดสินใจในหลาย ๆ ครั้งเหมือนกันนะครับ ที่เขามีโอกาสแล้วเกมมันไม่ไม่สามารถที่จะลงตัวได้ขนาดนั้น ส่วนเจเรมี่โดกูวันนี้ความเร็วของเขาปั่นป่วนแนวรับของโรมาเนียได้ดีเช่นเคยนะครับ ได้ดีเช่นเคยนะ ขาดนิดเดียวเหมือนกันนะครับ ผมว่าถ้าถ้าโดกูนะครับผสมร่างกับแจ็คกิลิสได้อะเอาไอ้ความยึกยักไอ้ความแบบโยกโยกแล้วมีความเร็วแบบนี้ผมว่าเจเรมี่โดกูจะกลายเป็นนักเตะคนหนึ่งที่เก่งมากๆ เก่งมากๆจริงๆนะถ้าผสมไอ้จังหวะเหล่านั้นเข้ามาได้ ความเร็วมีอยู่แล้วครับ มันขาดแค่ไอ้จังหวะยึกยักเท่านั้นเอง ถ้าจังหวะยึกยักของเจเรมี่โดกูทำได้เนียนขึ้นมาเมื่อไหร่ผมว่าเจเรมี่โดกูจะเป็นคนหนึ่งที่ที่เข้าขั้น world class ได้เลยนะครับ ความเร็วพร้อม ความเร็วพร้อมขาดอยู่แค่นั้นเอง ส่วนลูกากูของเรานะครับ หลังจากเกมที่แล้วถูกล้อไปเยอะมาก โอ้โห ในโลกของโซเชียลมีเดียผมว่าเต็มเลยนะครับ มีมของเขานี่ขึ้นมาเต็มเลย สารพัดสารเพ แต่วันนี้ผมบอกเลยนะว่าตัวของลูกากูทำได้ดีมากจริง และยอดเยี่ยมมากนะครับสำหรับพี่ลูกากูของเรา บังบอลดีนะครับ บังบอลมิดเลยเก็บบอลได้เล่นเชื่อมกับเกมที่สำคัญ วันนี้เขาส่งบอลเข้าสู่ก้นตาข่ายได้สำเร็จแล้วลูกนั้นสวยมากจริงนะ มันเกิดมาจากช่วงครึ่งหลังนะครับ ครึ่งแรกเนี่ยเอ่อเบลเยียมนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์แต่ผมรู้สึกว่าเกมของโรมาเนียไม่ได้ขาด โรมาเนียเป็นทีมหนึ่งที่เล่นด้วยความอดทนได้ดีมาก สี่หนึ่งสี่หนึ่ง ของโรมาเนียเอ่อเกมทางด้านข้างนะครับเอ่อมิดฟิลด์ตรงสร้างซ้ายและขวาเนี่ยจะลงมาช่วยแนวรับเสมอ ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เจอร์มี่โดกูได้บอลจะโดน double team ทันทีนะครับ เข้ามามีคนเข้ามาหาเขาสองคนเสมอ มันทำให้โดกูไม่สามารถมีพื้นที่เล่นได้ดั่งใจ เหมือนกับทางด้านของลุคบากิโอ โดนลุมสองตลอด พอลุคบากิโอเป็นนักเตะคนหนึ่งที่มีคล่องตัวก็จริงแต่ความเร็วเขาไม่ได้จัดจ้านขนาดนั้น พอไม่จัดจ้านขนาดนั้นโดนลุม สองสาม คนเนี่ยก็เรียบร้อยครับเสียบอลเป็นเรื่องปกติเลย ดังนั้นเกมรับของโรมาเนียผมว่าดีมาก ดีจนแบบดีจริงๆอ่ะ แล้วเป็นทีมหนึ่งที่วินัยในการเล่นในตามแท็กติกอ่ะ ผมว่านักเตะโรมาเนียทำได้ดี เขาเล่นไปตามแท็กติกที่วางมาเล่นด้วยความอดทน เวลาที่เขาจะทำเกมรุกขึ้นมาจะต่อบอลสั้นๆกันนะครับ แล้วหลุดหรือแกะ press ออกมาได้เนี่ย เขาจะโจมตีเร็วทันที มีโอกาสเหมือนกันนะครับสำหรับโรมาเนียแต่ว่าด้วยความที่ มันก็ไม่ได้เฉียบขาดขนาดนั้นผมว่าถ้าเฉียบขาดวันนี้โรมาเนียควรจะมีสักหนึ่งประตูติดไม้ติดมือมา ช่วงครึ่งแรกก็มีจากจังหวะหม่งของดากุชินไปนะครับแต่ติดเซฟเหมือนกัน นะครับช่วงครึ่งหลังมีโอกาสไหมมีนะครับแต่ว่ามันก็อย่างที่บอกไปนะครับมันไม่ได้เฉียบคมแล้ววันนี้ต้องชมคนหนึ่งนั่นก็คือแฟนทองเกน ลงมาแล้วเซฟสำคัญหลายๆครั้ง นะครับมันไม่ต่างกันเลยนะครับกับตัวของฟาสนะครับ คือผมว่าก็ทำหน้าที่ได้ดีนะครับเซนเตอร์คู่ของเอ่อเบลเยียมวันนี้ผมว่าทั้งทีมทำได้ดีมากนะครับสำหรับตัวของเบลเยียมช่วยกันเล่นมีความมุ่งมั่นมี passion ทุกสิ่งอย่าง แต่นำอยู่หนึ่งประตูครับในช่วงของครึ่งหลังมันไม่ได้ปลอดภัยขนาดนั้น โรมาเนียพยายามปรับเกมขึ้นเรื่อยๆแล้วผมก็รู้สึกว่าโอกาสที่เบลเยียมจะถูกตีเสมอมีไหมมี ผมพูดเลยนะว่ามีจากจังหวะลูกที่ ลูกากูหลุดเข้าไปครับจากจังหวะที่เควินเดอะบอยให้บอลตรงกลางสวยมากนะ ผมโคตรเสียดายเลยอ่ะผมผมไม่ได้เสียดายว่าโรมาเนียไม่ชนะหรืออะไรนะเอ่อขออภัยครับผมไม่ได้เสียดายว่าเบลเยียมเนี่ยจะขึ้นนำมากน้อยแค่ไหนนะแต่ผมแค่รู้สึกว่าไอ้จังหวะ open play เนี่ยมันสวยมากมันควรจะเป็นประตู คือดูด้วยตาเปล่าเนี่ยคือยังไงก็ไม่ล้ำ จริงๆนะคือดูด้วยสายตาในการมองเข้าไปในจอเนี่ยเรารู้สึกว่ามันไม่ล้ำอะครับจังหวะที่ตัวของเควินเดอะบอยเนี่ยไหลบอลให้กับลูกากูแล้วหลุดเดี่ยวเข้าไป สิ่งที่ผมอยากให้ลูกนี้เป็นประตูเพราะว่าลูกากูยิงแบบ โอ้โห ไม่รู้จะใช้คำว่าเฉียบคมขนาดไหนนะครับแต่เฉียบคมมากจริงๆไอ้การยิงเลือกยิงมุม มุม มุมที่มันแคบด้วยแล้วมันเป็นมุมที่ผู้รักษาประตูล้มไปอ่ะมันคือผู้รักษาประตูก็เซฟโดนปลายมือนิดนึงนะโดนโดนบอลไหมโดนนะโดนนะแต่ว่ามันเสียบเฉียบคมจริงๆนะครับแล้วน้ำหนักทิศทางได้หมดเลยลูกที่ลูกากูยิงเข้าไปอ่ะ โอ้โหดีใจผมก็เลยรู้สึกว่าอ่าวันนี้เกมน่าจะจบไปเป็นทางฝั่งของเบลเยียมที่น่าจะเก็บชัยชนะไปแล้ว ปรากฏว่าสักพักหนึ่งนะครับมีการลิฟต์ประตูขึ้นนะครับบอกว่าไม่เข้านะลูกนี้ไม่เข้านะครับเช็คไปเช็คมาเป็นจังหวะล้ำหน้านั่นเอง ล้ำหน้าโดยกราฟิกขึ้นมามันเป็นแค่ช่วงหัวไหล่ของลูกากูนะครับที่ล้ำไปก่อนนิดเดียวจริงๆ โอ้โหมันแบบ คือแล้วมันก็ทำให้เกมของเบลเยียมครับยังคงนำอยู่แค่หนึ่งประตูต่อศูนย์เท่านั้นเองคือมันหมิ่นเหม่มากครับถ้าถูกตีเสมอขึ้นมาผมว่าก็เหนื่อยเหมือนกันเกมรุกก็พยายามทำแล้วนะครับเปลี่ยนเอาทางด้านของตัวของทอสซาลงมาเล่น ผมตอนแรกกับผมเห็นทอสซาลงมาผมนึกว่าจะโยกทอสซามาเล่นซ้ายแล้วก็ให้เจอร์มี่โดกูไปเล่นทางด้านขวาแต่ปรากฏว่าก็ไม่ใช่ครับ โดกูยังคงเล่นซ้ายอยู่แล้วก็โยกตัวของทอสซานี่แหละขึ้นไปเล่นเป็นปีกขวาแทน และโอกาสก็มีมากขึ้นนะครับสำหรับพอทอสซาลงมาผมว่าความจังหวะการเล่นของทอสซามันก็เข้าขากับลูกากูได้ดีนะแต่ว่าไอ้จังหวะสุดท้ายนี่แหละครับที่มันที่มันยังไม่พอดีกันเปิดเข้ามาหาลูกากูก็ติดนะครับเปิดมาหาปีกก็ติดเหมือนกัน ทอสซาวันนี้การตัดสินใจของเขามันก็มันก็ มันก็เป็นเสี้ยวหนึ่งจริง ผมว่าจังหวะเหล่านี้มันเกิดขึ้นจากเกมที่แล้วนะครับ เกมที่แล้วเนี่ยตัวของทอสซามีโอกาสโล่งๆครั้งหนึ่ง แต่ว่ามีลูกากูเนี่ยอยู่ทางด้านขวา แต่ปรากฏว่าเขามองไม่ได้มองใครเลยนะครับ เขามองแค่ประตูแล้วก็เลือกที่จะยิงเข้าไปแต่ลูกนั้นก็ข้ามคานไป วันนี้เขาก็เลยได้ลงมาเป็นในฐานะตัวสำรอง แล้ววันนี้ผมว่าเขาตั้งใจมากเกินไปในการที่จะส่งบอลเข้ากลาง วันนี้เราจะไม่ได้เห็นทอสซายิงได้ด้วยตัวเองเลยนะ นี่คือสิ่งที่มันแปลกไป ปกติเราจะเห็นทอสซาเนี่ยได้บอลจะยิงนะครับ ได้บอลเนี่ยพอมีโอกาสที่ในมุมที่เขามีคิดว่าเขาทำได้เขาจะยิงทันที แต่วันนี้เขาเลือกที่จะจ่ายเข้ากลางเสมอ และพอเขาเลือกที่จะจ่ายเข้ากลางครับ สุดท้ายท้ายสุดแล้วครับ มันจะต้องเสียจังหวะนิดนึงก็คือเขาจะต้องเหลือบไปมองก่อน ว่ามีใครอยู่ด้านในไหม แล้วพอเขาเหลือบไปมองเนี่ย แนวรับของโรมาเนียก็มาแล้วครับ มาสกัดบ้างมาแซะบ้างมาบังบอลบ้าง มันเลยทำให้จังหวะของตัวของทอสซาเนี่ยก็เสียไปเหมือนกัน น่าเสียดายไหมน่าเสียดายนะครับ แต่สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ในนาทีที่ เจ็ดสิบเก้า นะครับ ลูกพี่ของเรานะครับ คนดีคนเดิมของแท้เหมือนเดิมนะครับ เค ดี บี นะครับ เควิน เดอะบอย หลุดเข้าไปนะครับ แล้วก็ดวลเดี่ยวกับผู้รักษาประตูก่อนที่จะยิงเข้าไป ยิงให้น้องๆดูนะครับ ว่าการหลุดเข้าไปควรจะยิงยังไงนะครับ แล้วก็สุดยอดมากจริงๆ วันนี้ เค ดี บี ของเราเล่นสุดตัวมากนะครับ แล้วก็ทำได้ดีจริงๆ เป็นทุกอย่างให้กับทีมแล้วนะครับ วันนี้ผมรู้สึกว่าบอลมาหาเขามากขึ้น อย่างที่ผมบอกไปเกมที่แล้วนะครับ โรมาเนียเล่นกับสโลวาเกียนั้น ผมรู้สึกว่าไม่มีแกนในการเล่นเกมรุก เกมมันดูเล่นเร็วไปหมด พยายามจะขึ้นไปทางด้านข้าง แล้วก็โจมตีเข้ามา เข้าด้านข้างโจมตีเข้ามา แต่วันนี้เกมจะดูนิ่ง แล้วก็ดูแน่นอนกว่าเดิมในเกมแรกที่เบลเยียมพบกับสโลวาเกีย ถ้าเบลเยียมยังคงรักษาการเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ผมว่าเบลเยียมจะเป็นทีมหนึ่งที่น่ากลัวมากนะครับ ในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ปีนี้นะครับ ในทัวร์นาเมนต์นี้นะ รวมไปถึงตัวของโรมาเนียด้วย ผมรู้สึกว่านักเตะทุกคนของโรมาเนียมีวินัยมากนะครับ ในการเล่นเกม แล้วมันเล่นไปตามแท็กติกที่วางมาได้ดีมาก วันนี้ต้องชมว่าความเฉียบขาดของเบลเยียมมีมากจริงๆ และพวกเขาดูเล่นมีความมุ่งมั่นมากว่าต้องการคะแนน ต้องการสามคะแนน ต้องการเอาชนะโรมาเนีย พลังใจความฮึกเหิมผมว่ามันมีครบเลยวันนี้ ดูไม่เหนื่อยดูไม่เอื่อยเลยนะครับ เริ่มเล่นมาก็ซัดทุกอย่างแล้ว เล่นด้วย passion จริงๆนะครับ เล่นด้วยความอยากความกระหายในชัยชนะจริงๆ และพอมาได้ลูกที่สองจากเควินเดอะบอยผมรู้สึกว่ามันปลดล็อกทุกสิ่งอย่างออกมาจริงๆนะครับ ในนาทีที่ เจ็ดสิบเก้า ทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆ และสิ่งหนึ่งที่อยากเห็นนั่นก็คือเรื่องของลูกากูอยากให้เขาทำประตูได้เหมือนกันนะครับ แล้ววันนี้เขาเป็นคนหนึ่งอย่างที่ผมบอกไปไอ้จังหวะที่เขาหลุดเข้าไปยิงเข้าไปสวยมากนะ อยากให้เป็นประตูจริงๆ อยากให้เพราะว่าหนึ่งคือมันจะสร้างความมั่นใจให้กับตัวเขาด้วย ยิงไม่ง่ายเลยนะไอ้ลูกที่เขายิงจากนอกกรอบเขตโทษแล้วมันโอ้โห มันเบียดเสามุมมุมดิกเลย สวยมากครับจังหวะนั้นแต่สุดท้ายก็เป็นล้ำหน้าไปนะครับโอ้โหน่าเสียดายมากสำหรับตัวของลูกากูแล้วก็เบลเยียมด้วยนะครับเพราะว่าประตูได้เสียนะครับเบลเยียมนั้นเป็นรองโรมาเนียก็เลยทำให้เขาตอนนี้อยู่อันดับที่สองและตอนนี้ในกลุ่มนี้น่าสนใจมากก็คือทุกทีมสามคะแนนเท่ากันหมด ยังไม่รู้นะครับจนกว่าจะถึงนัดสุดท้ายนะครับว่าใครจะเป็นอันดับที่หนึ่ง สองและสามและใครจะตกรอบไปต้องลุ้นกันจนถึงนัดสุดท้าย เบลเยียมจะเล่นกับ ยูเครนนะครับในวันสุดท้ายนะส่วนสโลวาเกียจะเล่นกับโรมาเนียทุกทีมยังมีโอกาสเท่าๆกันนะครับต้องรอดูวันนั้นนะว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าคู่หนึ่งนะครับสมมุติว่าเบลเยียมไปเสมอยูเครนขึ้นมาก็จะมีสี่คะแนนเท่ากันและถ้าคู่ของสโลวาเกียนะครับกับโรมาเนียนะครับมีผลแพ้ชนะขึ้นมาก็จะอันดับก็จะพอดีแต่ถ้าเกิดเสมอเท่ากันหมดอีก นี่แหละครับลูกได้เสียก็จะมามีผลมามีผลตรงนี้เหมือนกันนะครับดังนั้นวันนี้เราก็เลยเห็น ตัวของเบลเยียมนะครับพยายามที่จะยิงให้ได้เยอะมากที่สุดพยายามสร้างสรรค์เกมรุกให้ได้เยอะมากที่สุดแต่สุดท้ายนะครับก็ทำมาได้แค่สองประตูเท่านั้นเองนะครับแต่โอกาสมีมากจริงๆนะครับวันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเบลเยียมทำได้ดีนะครับแล้วก็สมควรเป็นผู้ชนะส่วนโรมาเนียผมว่าเล่นได้ตามจังหวะของพวกเขาแล้วแต่สุดท้ายครับต้านเกมรุกที่ดุดันของเบลเยียมไม่ไหวจริงๆนะครับพี่ลูกากูของเราวันนี้มาได้ดีการชนการพิงการบันบองจังหวะของเขากลับมาเป็นลูกากูคนดีคนเดิมจริง ในจังหวะช่วงที่เขาพีกอะเขาเล่นได้ประมาณนี้แหละครับมันเลยสร้างความ น่าปวดหัวให้กับแนวรับของคู่แข่งไอ้จังหวะที่เขาเอาตัวบังบอลไว้แล้วเล่นกับเพื่อนอะนี่คือจังหวะเก่งของเขาเลยและมันจะมีจังหวะที่เขาพลิกตัวเข้าไปยิงมีโอกาสได้ยิงลูกากูวันนี้ถามมีโอกาสไหมมีผมถึงบอกว่าวันนี้ผมอยากให้เขาทำประตูได้ มันจะปลดล็อกหลายๆอย่างกับตัวเขาแต่คนที่ปลดล็อกไปแล้วนั่นก็คือ เค ดี บี ของเรานะครับเควินเดอะบอย ยอดเยี่ยมนะครับไอ้ลูกหลุดเข้าไปอ่ะโอ้โหมุมมันมีอยู่แค่นั้นน่ะ สุดยอดมากนะครับกับการลูกหลุดเข้าไปโหแล้วมันเป็นประตูจากคลาสเซลนะครับที่เปิดเข้ามา แล้วไม่โดนใครเลยนะบอลเนี่ยมันมันเลยแนวรับของโรมาเนียมาแล้วก็เด้งพื้นเข้าไป โอ้โหตัวของเดอะบอยเนี่ยจ้องจังหวะนี้อยู่แล้วนะครับพอหลุดเข้าไปก็ ยิงสุดปลายเท้าด้วยขวาเข้าประตูไปสวยงามมากจริงๆนะครับยอดเยี่ยมมากนะครับสำหรับ เค ดี บี ของเรา รอดูกันต่อไปนะครับเพราะกลุ่มนี้ยังน่าสนุกอยู่นะครับในเกมนัดสุดท้ายนะครับว่าใครจะเป็นอันดับที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่และใครจะตกรอบไปนะครับในกลุ่มนี้นะผมว่ามันออกได้ทุกทีมจริงๆนะครับสูสีคู่คี่มากนะครับ และนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของคู่นี้นะครับที่อยากพูดถึงนะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับเป็นกำลังใจผมด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ กดสมัครสมาชิกเป็นกำลังใจให้กันรวมไปถึงกด Super Thanks ให้กันได้เช่นเดียวกันนะครับผิดพลาดประการใดผมขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ Enjoy ครับ